ทำคนเดียวไม่สำเร็จต้องมีผู้ช่วยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะ ส่วนการเงินวันอาทิตย์วันนี้จะได้เงินใหม่ๆ เงินก้อนใหม่นะคะ เงินต่างประเทศ ขอบคุณนะคะ น้องฟอร์ดค่ะ เงินต่างประเทศนะคะ เงินก้อนใหม่ๆ เงินจากโชคลาภ เงินจากการทำงานนะคะอ่ะมีโอกาสดีเรื่องการเงินนะคะ แต่ยังไงก็คิดถึงเงินเก่าๆอยู่ น่าจะมีเงินที่มีก้อนเก่าๆที่ยังไม่ได้ เงินเงินที่เราทำงานไปแล้วยังไม่ได้เนี่ยมีอยู่นะคะ คิดถึงเงินก้อนนั้นนะคะ ว้าว น้องเจนขอบคุณสำหรับดาวนะคะ ลูกน้องเจนนะคะ ดาวสองร้อยดวงนะคะ น้องเจนขอให้หนูมีความสุขความเจริญนะทำการสิ่งใดประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงนะคะ เรื่องการเงินและความรักสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกนะคะ คนเราต้องแข็งแรงก่อนนะ ต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนถ้าสุขภาพแข็งแรงก็อ่ะไม่เป็นผลดีเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้น้องเจนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ขอให้โชคดีนะคะ ลูกทุกๆเรื่องนะ อ่ะไปต่อที่ความรักของคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ รักดีมากนะคะ ถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็มี feel ว่าดูแลกันดีนะคะ รักนี้ฉันต้องได้ครองนะคะ รักนี้ฉันต้องได้ครองได้ครอบครองนะคะ ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่าเป็นความรักที่มั่นคงจริงใจอุปถัมภ์กันนะคะ เป็นที่ปรึกษากันเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านนะคะ เป็นรักที่อบอุ่นสำหรับคนโสดวันอาทิตย์วันนี้ก็จะได้เจอเช่นกัน เจอคนลักษณะนี้แหละ เจอผู้นำเจอคนต่างถิ่นต่างแดน หรือเจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมือง แต่โปรไฟล์ดีมียศมีตำแหน่ง อาจจะเป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ใดๆความรักของคุณวันนี้คนวันอาทิตย์ดีมั่นคง ถ้ามีคู่แล้วก็ดีค่ะนะคะ แต่ว่าคนวันอาทิตย์วันนี้มีมีเกณฑ์ว่างอนกัน นะ งอนกันเพราะอะไรรู้ไหมอ่าวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ อ่าขิงก็ราคาก็แรงนะ ความรักวันนี้ต่างคนต่างแรง ต่างคนต่างอีโก้นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงนะ นะคะ แต่ว่าอาจจะมอง feel feel อาจจะมองต่างมุมนะคะ ความรักวันนี้แต่ว่าก็ยังเป็นความรักที่ดีค่ะ มาดูกันเรื่องสุขภาพ สุขภาพวันนี้ปวดคอบ่าไหล่หัวเข่านะคะ ผมร่วงผมบางช่องท้อง โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ มดลูกนะคะกรดไหลย้อนนะ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็นะคะ หัวเข่านะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ต่อมลูกหมากหรือระบบสืบพันธุ์นะะผมร่วงด้วยนะคะ สื่อนำโชควันนี้คนวันอาทิตย์มีโชคค่ะ สื่อนำโชคคือผู้หญิงท้องนะคะอ่ะพ่อเราหรือแฟนเราหรือเจ้านายเราให้โชคค่ะ คนใกล้ตัวให้โชคค่ะ นะคะ หรือเบอร์ห้องเบอร์บ้านผู้หญิงสวย ผู้หญิงท้องให้โชค เลขมงคลเลขหน้าไพ่คนวันอาทิตย์วันนี้นะคะห้าเก้าสองหนึ่งแล้วก็สี่นะคะ สีมงคลวันนี้สีแดงและสีเขียวนะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ทำการสิ่งใดนะคะ ราบรื่น การงานรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ข่าวดี ใครรอโยกย้ายก็จะได้โยกย้าย ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ ใครจะขยับขยายกิจการการค้าการขายต่างประเทศออนไลน์สำเร็จนะคะ การเงินจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆ วันอาทิตย์วันนี้